สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านพักสัมภากรนะครับ สัมภากรอำเภอนะครับ เรามา ภารกิจด่วนนะครับ กับนูนี้แล้วก็แอดเตอร์นะครับผม โอ้อยู่บ้านม่วงนะครับ บรรยากาศ สดๆฝนก็กำลังจะตกนะครับ แน่นอนนะครับ แอด นี่เตอร์นะครับ มีตะกร้ามาด้วย
เอา ตะกร้ามาขึ้นเขาเจ้า
อ๋อ
ร้านเก่าร้านเก่า
แอดเตอร์ เราไปดูนะครับว่า เราจะมาซื้ออะไรกัน งานด่วนนะครับ งานด่วนภารกิจด่วน เอาดี แจ้งไว้เราเมื่อเช้าข้าวดี ข่าวดีนะครับ วันนี้มีงานใหญ่นะครับ เปิดตัว สินค้านะครับ
เอา ข้าวมีอยู่ในน้องครับ
นี่นะครับ มีป่ะอยู่ร้านแถวนี้มีป่ะ
ครับ
ก็มาซื้อผลไม้นะครับ ภารกิจสำคัญนะครับ วันนี้ ผลไม้ไปกราบไหว้องค์ปู่นะครับ
กล้วย ผสมเขามีบ่ว่าอยู่
ก็ไหนซื้อมาซื้อมาซื้อมาย่างละโล
เอา อันยางละโลครับ
ตามรายการ
กล้วยนี่เป็นหวีป่ะครับ เอาไปวีละโลป่ะครับ
เอาไปสองครับ
เอาจักสอง
รอดูนะว่า จะ
ได้ครบผมได้กินนะ
ฮะ
จะได้กิน
ปิ้งตับเหรอ
ซื้อไปเพื่อนเลยนะเดี๋ยวยังหารกัน
เดี๋ยวจะพา มันต้นมาส่งครับ
อ๋อเลี้ยวไปว่ารถชิดปากแฝบ่แม่นแล้ว
คือดีเลย
<laughs> เบิ่งทะเบียนแล้วว่า
กำลังที่ท่วงไปเห็นทั้งหลังพอดี
นี่นะครับบรรยากาศที่ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะครับ วันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์
ครับผม
สร้อยตราด ยุพินพัฒน์
สาลี่
บ่มีป่ะ
แอปเปิ้ลเอาโลนึงครับแอปเปิ้ลกับสาลี่
เซเว่น เซเว่น
ฝรั่งกะโลครับครับผมฝรั่งโล ฝรั่งส้มกะโลนะครับเนาะ
ครับ
องุ่นกะโลโอเค
อย่างละโล
อย่างละโล
รับมาแต่ไสครับผลไม้
เอ้ยของอุดรไหมผม ร้านอุดร ใครเข้าหรือเปล่าเนี่ย ผมมาขายขนม
ตลาด
นะครับผม
เมืองทองบ่ครับ
แม่มาผม
ตลาดเมืองทองเนาะอุดรตลาดใหญ่
ขนมหวานมีนะสั่งไหนครับผม ขนมได้ไหนนี่ครับผม ขนมมี ทอดช่องอะไรมี
ส่งตรงจาก อุดรธานี
ครับผมเอาง่าย
นี่นู่นนี่ บรรยากาศที่ตลาดสดนะครับเดินดู นี่วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ ก็คือการเปิดตัวสินค้าเป็นสบู่นะครับ ก็อย่างเป็นทางการเนาะราคาก็ไม่แพงนะครับ69 บาท จับต้องได้นะครับสำหรับ FC ทุกท่าน รออย่างเป็นทางการอีกไม่กี่อึดใจนะครับ อีกไม่กี่อึดใจ ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมการนะครับ เตรียมการทุกท่าน โนซื้อไข่ปิ้งนะ100ไข่ปิ้ง แล้วไอ้ซื้อดอก100
งุน
งองุนนะครับโอ้งามเลยวะ
งามครับผมนี่โอเค ไรเม็ดนะ เดี๋ยว
ไปเม็ดบ่
ครับไรเม็ดครับไรออสตัวนี้ของออสเตรเลีย
เป็นตะหวานนะวะ
ครับชิมได้ครับผม
ซิมได้เลย
ชิมได้ครับ
มาเตอะ
ชิมครับผมชิม
เอาเลยครับ รีวิวรีวิว
1 2 3 4 5 6ได้6อย่างเลย
โอ้หวานหวาน
6 7 8 9เหลือมะพร้าวแตงโมครับผม ครับมะพร้าวแตงโม
หวานนี่เลย
แก้วมังกรได้กล้วยได้ครับผม
แก้ว
ประมาณจะบาทครับ
ราคา
แก้วมังกร แอปเปิล โอเคนะครับผมอัปเดต ล่าสุดเท่านี้เนาะ เดี๋ยวนุไปเอารถอยู่นุไปเอารถ บอบอครับอันขาวอันขาว นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้พี่น้องยูทูบเบอร์เราสายลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ เข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กหรือช่องใหญ่1ไลค์1วิวคือ1กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ